สวัสดีค่ะ เอินเอินนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาโทสาขา Real Estate School of Geography and Planning University of Sheffield ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมบรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยกันนะคะ แล้วก็บรรยากาศภายในเมืองด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
University of Sheffield นะคะ เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยในเครือ Russell Group และเป็น World Top 100 University อันดับที่ 92 ของโลกค่ะ ที่สำคัญนะคะ University of Sheffield เนี่ย ได้รับการโหวตให้เป็น the best student union in the UK มานานถึง 7 ปีซ้อนค่ะ เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยนะคะ มีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคลับ Sports Volunteer Events ต่างๆ รวมถึงไนท์คลับ และก็คอนเสิร์ตที่จัดโดยมหาวิทยาลัยเองด้วยค่ะ แอบกระซิบเลยนะคะว่ากิจกรรมแน่นมาก เป็นมหาวิทยาลัยสำหรับ extrovert สุดๆ ส่วนการเดินทางที่นี่นะคะ ก็ง่ายนิดเดียว เพราะมหาวิทยาลัยที่นี่เนี่ยเป็น City Campus ค่ะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย อยากจะเดินไปเที่ยวไหนก็ใกล้นิดเดียว หรือจะนั่ง tram ก็ได้ค่ะสำหรับคณะที่โด่งดังของที่นี่นะคะ ก็จะมี Engineering Architecture Geography ที่เอิญเรียนอยู่ หรือ Social Science ต่างๆ ค่ะ หากใครสนใจเรียนต่ออังกฤษนะคะ ให้ติดต่อพี่ๆ StudyIn ได้เลย ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ